ไปคุยไป เสียง หัว
อ่ะถ้าเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูข้อสอบกันแต่ละข้อ
ค่ะ
มีใครยังไม่เสร็จบ้างเนี่ย มีใครยังไม่เสร็จอีกไหมลูก
ไม่มี
อ่ะ มาดูข้อแรก มาดูข้อแรกเลย เห็นไหมลูก ข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ข้อที่หนึ่ง รอเรือสองตัวเนี่ย
รอสอง
เรียกว่าอะไรลูก
รอหัน
คุณครูครับถ้าถูก
เรียกว่าอะไร
รอหัน
ให้เขียนเช็คตรงไหน
ดับเบิลรอ
รอ
ครับ
หรือเปล่า
หันครับครูรอหัน
ฮะ
รอหัน
ต้องตอบข้อสอง
ตอบ รอหันข้อสองใช่ไหม อันนี้ง่ายเรียนมาตั้งแต่ป.1แล้วใช่ไหมเนี่ย
การันยอ
หนูถูก
ใช่
ผมเรียน
ปสองเลยมั้งครู
ตั้งแต่อนุบาลนะครับครู
ข้อหนึ่งตอบข้อสองรอหันนะลูกใครที่ทำแล้วก็ตรวจ
อนุบาลมันตก
ถูก
ไปเลย ตรวจไปพร้อมๆกับคุณครูเลย
โอเค ถูกค่ะ
ต่อไปข้อที่สอง
ข้อนี้ก็ง่ายครับครู
อะไรนะลูก
ข้อนี้ก็ง่าย
ข้อนี้ก็ง่าย
คุณครูครับวิชาต่อไปวิชาอะไรครับ
ง่ายแต่มึงก็ไม่รู้
คณิตศาสตร์
อ่ะคนนี้
รอหันเนี่ยทำหน้าที่เหมือนเสียง
เรียนนั้นกี่โมง
ครูสระอาสระ
ครับอ่ะครับ
อ่ะ
เสียง อ่ะใช่ไหมลูก เสียงอ่ะนะที่ไม่มีที่เหมือนมีตัวอะไรสะกด
ใช่
จำได้ไหม มีแม่กลสะกดด้วยใช่ไหมรอหัน
ข้อใดเขียนผิด ข้อใดเขียนผิด มัน
ข้อที่สองรอหันก็ทำหน้าที่เหมือน เสียงสระอะ ข้อนี้ถูกใช่ไหมลูกง่าย ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามมาดูคำในข้อใดเขียน ข้อหนึ่งบรรทัดถูกไหมคะ บรรทัดถูกไหมลูก
ถูกครับ
ถูกบรรทัดถูก ข้อที่สองบรรจง
ถูกครับ
ถูกครับ
บรรจงถูก ข้อที่สามบันทึก
ผิดครับผิดครับ
บันทึกเขียนยังไง
กอะนอบานทออึกทึกครับ
บันทึกต้องเป็นบอะนอบัน
โรงพยาบาลครับ
ไม่ใช่บอรอหันนะลูก บันทึกบันดาลลงบันได
ครับ
บันทึกให้ใช่ไหม ต่อไปบรรจุถูกไหมลูก
ถูกครับ
บรรจุถูกไหมคะ
ถูก
ถูกครับ
บรรจุถูกครับ
ถูก ข้อนี้ข้อที่เขียนผิดก็คือบันทึกข้อสาม
บันทึก
บันทึกข้อที่สาม มีคนผิดไหมข้อนี้
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
ค่ะ
มีนะ ต่อไปข้อที่ ข้อที่สี่นะคะข้อใดเขียนถูกอันนี้ข้อใดเขียนถูก
บันไดครับ
ที่หนึ่งบันไดถูกไหมคะ
ถูกครับ
ถูกครับถูกครับ
ถูกไหม ข้อหนึ่งบันไดถูกแล้วมาดูอ้าว ข้อที่สองบรรเลงผิดยังไงใช้อะไรลูก
บอต้องเป็นบอลลอหันครับ
บอลลอครับ ต้องเป็นบอล
บอโลหันครับ
ต้องเป็นบอ
หันค่ะ
หันบรรเลงบันดาลผิดยังไงบันดาล
ต้นบออ่านโนบัน
บันดาล
โบอโน
ครับ
อโนบัน
บันครับ
บันดาลใช้
อโน
อโน
บอ
บันครับ
บาน
อะนอบันบันเทิงก็ใช้
บออโนบันโท
บออโน
บออะนอบัน
ครับ
บาน
เหมือนกัน ข้อนี้ก็เลยตอบบันได ต้อง
เรื่องจำได้เลยอ่ะหนูจะไปเที่ยว
ต่อไปข้อที่ห้า
ข้อที่สี่บันได
ข้อที่สี่บันไดลูกทันไหม
โอเคค่ะทันค่ะทัน
ไหม มาดูข้อที่ห้า ว่าคำที่ใช้ หันในข้อใดไม่มีตัวสะกด เขาถามว่าคำที่ใช้รอหันในข้อใดไม่มีตัวสะกดนะลูก ข้อที่หนึ่งสวรรค์ มีไหมลูกสวรรคต กด
ตอบว่าสวรรคตครับ
มีครับไม่มีครับ
ดูข้อหนึ่งก่อนข้อหนึ่งเด็กๆบอกว่าไม่มีนะข้อที่สองนิทรรศการ
ไม่มีค่ะ
มีครับมีครับ
มีครับสอสลา
มีค่ะ
สอศาลาใช่ไหมลูกออกเสียงเหมือนอยู่ในแม่กดใช่ไหมนิทรรศการ
มีสอสลาครับ
ข้อที่สามวัฒนธรรม
มีครับ
มีมอม้าครับ
มีครับมีมอม้า
มอม้าครับ
มอม้าค่ะ
ครับ
ต่อไปข้อที่สี่กรรมการ
มอ
มอ
มีมอม้า
ม้าเหมือนกันครับ
ม้าครับ
มี
ครับ
มอม้าค่ะ
มอม้าเหมือนกันเลยอยู่ในแม่กลมข้อนี้ข้อที่ไม่มีตัวสะกดก็คือข้อที่
กรรมการครับ
อะไร
ไหน
จะเล่นเกม
ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง
ไม่ได้ยินเสียงครูเลย
อ่านว่าสวรรคตได้ยินไหมลูก
เสียงครูมันสะดุดสะดุดอ่ะ
สะดุด
หมายถึงเขาได้ยินสูงเว้ยอ่ะ
ได้ยินไหมลูกได้ยินชัดไหม
ได้ยินแล้วค่ะ
ได้ยินชัดใช่ไหม
ได้ยินแล้วค่ะ ต้องให้พี่ฝนเข้าให้แม่
ต่อไปข้อที่หก
เฮ้ย
เดี๋ยวครูถามดีกว่าครูเรียก
หนูอยากได้ หนูอยากได้
อันนี้ขึ้น
โนโนโน
ทั้งสอง
อยู่นี่ได้ไหม
นักเรียนข้อที่หกขึ้นยังลูก
ยังค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ยังครับ
เดี๋ยวคุณครูเรียกถามนะ
ไปแล้วค่ะ
ขึ้นแล้วค่ะ
ครูเรียกถาม
อยากได้ ขอ
ข้อที่6ถามว่าคำที่ใช้รอหันในข้อใดมีตัวสะกด คุณครูถาม
สี่ค่ะ
ใครไปไหนแล้ว
ครับข้อ6ตอบอะไรนะครับ
ถูกด้วยหรือเป็นคนตอบสี่
อ้าวข้อ6 พีท
ข้อ 6ตอบอะไรนะครับ
ข้อ 6
ข้อสี่
ต่อไปลูก
ข้อสี่ค่ะ
ข้อ4
เดี๋ยวนะนักเรียน
จะเอ๋
ลูก
โอเค
ข้อที่6ข้อที่6ข้อคำที่ใช้รอหันข้อที่มีตัวสะกด ก็คือข้อ4คำว่าพรรณนา ตัวสะกดก็คือตัวนอนเนน อยู่ในแม่กลแต่คำอื่นเนี่ย ฉกรรจ์เนี่ย
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมแต่ว่าออกเสียงเวลาออกเสียงจะออกเสียงเหมือนมีแม่กลสะกดแต่ไม่มีตัวสะกดนะลูกเพราะว่าตัวข้างหลังเป็นตัวการัน เข้าใจไหมข้อ สงสัยข้อนี้ไหม มีใครสงสัยข้อนี้ไหม
ไม่มีครับ
ข้อต่อไปเลยนะ
ครับ
ข้อต่อไป
ครับครับครับ
ถามว่า เดี๋ยวนะลูก นักเรียนควรขอคำแนะนำในการ เลือกอ่านหนังสือจากข้อใด เวลานักเรียนจะไปอ่านหนังสือเนี่ย
ข้อหนึ่ง
เข้าห้องสมุดจะต้องไป
บรรณารักษ์
บรรณารักษ์ครับ
ขอคำแนะนำจากบรรณารักษ์ใช่ไหม ตอบข้อ1บรรณารักษ์ บรรณานุกรม
บรรณานุกรมคือในหนังสือใช่ไหม
บรรณานุกรมก็คือแหล่งอ้างอิงในหนังสือที่หน้าท้ายหนังสือเคยเห็นไหม จะมี หน้าสุดท้าย เรียกว่าบรรณานุกรม บรรพบุรุษคืออะไร
บรรพบุรุษ
คือคนแก่ คนแก่
คน
คนที่ล่วงลับไปแล้ว
ญาติที่ล่วงลับไปแล้วนั่นแหละเป็นแต่บรรพบุรุษบรรยากาศก็คืออะไร อากาศบรรยากาศ ข้อนี้ตอบข้อ1นะลูกบรรณารักษ์ ข้อที่8คำราชาศัพท์ในข้อใดหมายถึงนอนเดี๋ยวนี้อย่าเพิ่งตอบเดี๋ยวครูถามดีกว่า โฟกัส โฟกัสข้อ8คำราชาศัพท์ในข้อใดที่หมายถึงนอนลูก
บรรทมค่ะ
โฟกัสตอบว่าบรรทมถูกไหมคะ ถูกไหมคะเด็กๆถูก
ถูกครับ ถูกครับ
ยินดีด้วยโฟกัสถูก
ต้อง บรรทมเก่งมาก ตอบข้อ3บรรทม
มี
บรรพตคืออะไรเด็กๆรู้ไหม
ไม่รู้
บรรพตคืออะไร
ไม่รู้
บรรพตหมายถึงภูเขา บรรพตหมายถึงภูเขา
ประเด็นไม่รู้
บรรลัยก็คืออะไรล่ะวอดวาย
จืด
บันไลแล้ว
ทันไหม ทันใช่ไหมลูก
ว้าว
ต่อไปข้อที่9ครูถามคิ้วดีกว่าคิ้วได้ยินไหมคิ้ว
ได้ยินครับ
คิ้วข้อ9ถามว่าผู้เป็นต้นวงตระกูลคือข้อใด คิ้วตอบครูคิ้วตอบว่า
บรรพบุรุษครับ
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษครับ
ถูกไหมคะ ถูกไหมลูก
ถูกครับ
ครับ
ถูกค่ะ
ครับ
ต้องผู้ที่เป็นต้นวงตระกูลก็คือบรรพบุรุษ
ถูก 8ข้อถูก9 ข้อแล้ว
บรรพบุรุ ษ
ถูกมีใครยังไม่ผิดเลยบ้าง
บรรพบุรุษ ครับหนู
ผิดไปข้อหนึ่ง
เก่งมากเลย
ผิดไปข้อหนึ่ง
ดูไว้ก็ไว้
ข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย
ว้าว
เดี๋ยวดูก่อน ข้อสุดท้าย เว
ข้อสุดท้ายตอบ
ได้ยินไหมลูก
สาม
เว 3/1ฟังอยู่ไหม งั้นถามวัชรพล วัชรพล 3/1ได้ยินไหมลูก
ได้ยินครับ
ได้ยิน มาดูข้อ10วัชรพลคำในข้อใดเขียนผิดทั้งสองคำเลย ดูคุณครูถาม
ข้อ 3
ทีละข้อก่อนวัชรพลข้อ1ถูกไหม วัชรพล ข้อ1บรรจงกับบรรจุถูกไหมลูก
ถูกแค่อันเดียวครับ
ถูกคำเดียว
ผิดอัน
คำที่ผิดก็คือคำไหน
บรรจุ
บรรจุต้องใช้
บรรจุครับ
อะไร
ต้องใช้
ต้องใช้บลหัน
บอล ครับ
ต้องใช้บรหัสใช่ไหมลูก ข้อสองบรรดา
บรรดาบนบันไดบันทึกไว้จำจงดี
บรรดากับบรรทัดถูกไหมคะ
ถูกครับ
ถูกไหมคะ
ถูกทั้งสอง
ข้อสองถูกทั้งสอง
ถูกทั้งสองคำเลยครับ
ข้อสามบรรยายกับบรรลุ
บรรยายผิดครับบรรลุก็ผิดด้วยครับ
บรรยายผิด
ผิดทั้งสองเลย
บรรลุก็ผิดเหมือนกันใช้อะไรเหมือนกันเนี่ย
บอลอหันครับ
บอลหันค่ะ
เขียน ใช้รอหันนะลูก แล้วข้อสี่บรรจบกับบรรเทา บรรจบกับบรรเทาอะไรผิด
มันจบ
บรรจบ
บรรจบผิดใช่ไหมบรรจบผิด ใช้รอหัน ข้อที่ผิดทั้งสองคำเลยข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่สาม บรรยายกับบรรลุผิดลูก
คุณครู
ถูก หมดเลย
เฉลยอีกรอบทำไมอะครูไม่ทันนะครู แต่ข้อที่หนึ่งเลยอะครู
เย่ถูกหมดเลย
บรรยายกับบรรลุ ถูกไหมใคร
คุณครูครับถูกหมดเลยครับ
ใครถูกหมด
หมดเลยค่ะ
ดูซิมีคนถูกเยอะไหมใครถูกหมดเลยไหนกด
ครูจะไปก่อน
หัวใจมาให้ครูหน่อย
ถูกหมดเลยครับ
ดูซิถูกเยอะไหม
ถูกหมดเลย
ให้โทร
ใครผิด
หมดเลยผมถูกหมดเลยผมถูกหมดเลยผมถูกหมดเลย
ข้อ เยอะมาก
ครูย้อนใหม่ได้ไหมอะครู
อะไรนะลูก
ย้อนใหม่ทั้งหมดเลยได้ไหมอะครู
พีทไม่เขียนหน้าจอพีท
ใครมันส่งสติกเกอร์เยอะแยะวันเนี้ย
ใครมันส่งสติกเกอร์เยอะจัง ก็จะแหลกเหมือนกัน
เมื่อกี้ใครที่ไม่ทันลูกเมื่อกี้ใครที่ไม่ทัน
นะเว้ยเว้ย
ใครที่ไม่ทันเดี๋ยวครูทวนคำตอบให้อีกรอบแล้วกันนะว่าข้อหนึ่งถึงข้อ10ตอบอะไร
ข้อหนึ่งตกรอ
ข้อหนึ่งตอบข้อสองตรวจไปเลยนะคนที่ไม่ทัน หลัง
ถูก
ข้อหนึ่งกับข้อสอง
ข้อสองตอบข้อสองตอบสอง
ข้อสองตอบข้อสอง
ข้อสองตอบข้อสองข้อสองตอบสอง
ตอบอะไร
ข้อสามตอบ อะไร ตอบสามข้อสามตอบสาม
สาม สี่ ข้อสี่
พัดลม
ค่ะ
เดี๋ยวครูทบทวน
ข้อสี่ตอบ
ข้อสี่ตอบหนึ่ง
ข้อสี่ตอบ
ใช่ปะ
นะ
หนึ่ง
ข้อสี่ตอบหนึ่ง
เย่
ข้อสี่ตอบหนึ่ง ข้อห้าตอบ
ข้อห้า
คุณเธอเฉลยแล้วนี้
นะลูกข้อห้าตอบ
ออกมาที่
ครูคะข้อสี่ตอบหนึ่ง
ข้อสี่ตอบ
ข้อหกตอบ
ห้าตอบหนึ่ง
สี่ ข้อหกสี่
ข้อหกตอบ
ข้อหกตอบสี่ โอ้หนูจำได้ว่าข้อหกตอบสี่อ่ะ
ข้อหกตอบสี่ถูกต้องค่ะข้อหกตอบสี่
ได้แปด
ข้อเจ็ดตอบหนึ่ง
ข้อเจ็ดตอบหนึ่ง แปด
ข้อแปดตอบสามบรรทม
สาม
ข้อเก้าตอบ
ข้อเก้าตอบ
สอง
ก็คือมันทำให้ลูก ถ้าจะอะไรที่อ่านหนังสือมันไม่เป็นไรนะ
เก้าตอบสอง
สิบ ตอบสาม ข้อ10ตอบสาม
แล้วก็ข้อ10ตอบข้อสาม
เวลาเราสอบ
มีช่วยพูดกับครูมาจนถึงทุกข้อเลย
อ่ะ
ของเราก็บอกว่า
ทันไหมคนที่มาทีหลังเมื่อกี้ทันไหมลูก
ไม่อยาก
ไหมทันนะ
ทำครับ
ทีนี้
ทิ้งไว้
เดี๋ยวเด็กๆมาดูคุณครูมี เกม
เออนั่นแหละกินนี่กันนะมั้งเห็นไปแช่แล้วเนี่ยอ่าง ยังไอ้นี่เลย
เห็นหน้าจอไหม
มาทีหลัง ยังหล่อเลยวะโตไปหล่อเนี่ย ตกวินมาเร็ว
ที่แชร์
เลย
อุ้ย
นักเรียนเห็นหน้าจอไหมลูก
ทำไมไม่ใช่วิทย์
ว้าว
ค่ะมองไม่เห็นเป็นสีดำอะ
เออ
เดี๋ยว
ใช่เราต้องใจเรียนนะลูกว่าเราเรียนเราก็เปิดกล้องเราจะปิดกล้องเพื่ออะไร
นักเรียนปิดไมค์ก่อนนะเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง
ไปย่า โอ้โหปากลูกปากแม่ เดี๋ยวก็เป็นโควิดอีกแล้ว จากนอน อ๋อ นี่มาดูดิได้
เด็กๆปิดไมค์ก่อนนะลูก
สวยธรรมดา แกงเปิด แกงเปิดอันนี้มันแกงเผ็ดธรรมดาเขาจะแกง เอาไอ้เอาไอ้จะมาให้เขาว่าเขาจะเอาแง่ บริษัทไหนเนี่ยเขาจะแกงให้สองอย่าง
วิชาเนี้ยเดี๋ยวเอาวิชาอื่นมาล่อเพื่อนทำแม่งเลย
อ๋อทำแกงเผ็ดแล้วดิไม่ได้เป็นแกง